Good morning ค่ะ โอ้ยเราเพิ่งเห็นหน้ากันเป็นอย่างนี้เลยเหรอ ยิ้มหวานให้ daddy เลยเหรอคะ โอ้โห โอ้ทำอะไรบ้าง โอ้คุยอะไรคะไหนเล่าให้ daddy ฟังสิ เออฝันดีเหรอ หรือทำอะไรมาวันนี้ อืม น้องยิ้มหวานของเราเออน่ารักที่สุดเลย อืมไหนยิ้มหวานให้ daddy อีกได้ไหมคะ โอ้ยิ้มหวานน่ารักจังเลยค่ะ อืม อยากออกไปเที่ยวเหรอคะ หรืออยากนอนเล่นตรงนี้ อะฮะคือฮะคือเอายังไง โอ้ อืม เออออกไปเที่ยวไหม หรืออยากอยู่ตรงนี้ หรือให้ daddy เข็นออกไปเลย เอาไงดีอ่ะ <laughs> เอาหมดเลยเหรอ ดูจนสนุกคิดไม่ออกเลยใช่ไหมว่าให้ทำยังไงดีอ่ะ เออ คิดถึงจังเลยอ่ะ อ่าคิดถึงเหมือนกันเหรอ อ่า ใช่ค่ะ ใช่ ไหนทุจ้า daddy ยังคะทุจ้ายัง อืม <laughs> อะไร เออน่ารักจังเลยค่ะ เออโอ้โอ้คุยคุยคุยโอ้คุยอะไรอะคะอ๋ออ๋อ เดี๋ยวนี้อืมอืมอืมออกไปข้างนอกไหมไปเที่ยวกัน ไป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 โอเค เอาไปทั้งคันเลยนะ เอาไงดี เข็นไปเลยดีไหมลูก เอาไงดี เอาไหม เหมือนอยากให้อุ้มหรืออยากเข็น อุ้มนะ อุ้ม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 เอาไง เอออุ้มอุ้มอุ้ม